สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็เป็นฉบับประจำวันที่สองสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อว่า เพราะคนมีแค่ สามนิ้ว เริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่านี่ตกลงว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อกับพวก แกนนำสามนิ้วไม่ว่าจะเป็นเพนกวิน อานนท์โตโต้ไผ่ดาวดิน ลายจุด นี่เขาเป็นพวกเดียวกันเหรอครับ แบบนี้ก็ชัดเจนสิครับหัวขบวนไล่ลุงตู่เนี่ยเริ่มที่จะโผล่หางกันแล้วนะครับ ครับจากนี้ก็อย่าไปตีความโลกสวยว่าเป็นม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยทำเพื่อประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงมันกลับเข้าสู่อีรอบเดิมคือการชิงอำนาจ ถ้าเกิดณัฐวุฒิคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะออกแนวเปลี่ยนไปสู่ความชิบหาย ข้องใจจริงๆนะครับแกนนำสามนิ้วเนี่ยยกให้ณัฐวุฒิเป็นลูกพี่ได้ยังไง นึกถึงวันที่ณัฐวุฒิแถลงข่าวจำนำข้าวกับบุญทรงแล้วก็ถูกนักข่าวหวด แรงๆได้แต่ทำหน้าเหลือหลาตอบอะไรไม่ถูกเอาแต่นั่งจิบน้ำนะครับวันนั้น วันนี้เข้ามาแล้วครับเป็นหัวหอกในการไล่รัฐบาล แต่ขอร้องนะครับอย่าเผาเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับเห็นขู่ว่าให้ลาออกในเจ็ดวันถ้าไม่ทำตามก็จะยกระดับการชุมนุมให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะเข้มจริงๆอานนท์นำพาปลุกม็อบผ่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ประดิษฐ์วาทกรรมดูแล้วน่าจะเป็นแกนนำนปชรุ่นสามนะครับต่อจากรุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นสองเพื่อ การสู้เพื่อนายใหญ่ในตำนานนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้แหลมคมมากเรากำลังทำลายวัฒนธรรมเก่าของการมองการต่อสู้ของประชาชนลงอย่างราบคาบ เมื่อการต่อสู้มันไม่ได้เป็นแบบรัฐทำอะไรก็ได้ไม่ผิดประชาชนโต้แย้งตอบโต้ไม่ได้แล้วกลายมาเป็นการต่อสู้แบบคนเท่ากัน ถามว่ามันสุ่มเสี่ยงจะเลยเถิดจากสันติวิธีไปสู่การใช้ความรุนแรงซึ่งกันและกันหรือไม่ก็ต้องตอบอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าเป็นไปได้สูงมาก ตราบใดที่ผู้ที่มีอำนาจยังใช้ความคิดเดิมคือมองประชาชนเป็นวัวเป็นควาย ทางออกมันก็มีแค่ทางเดียวแล้วสังคมเก่าจะทลายลงประชาชนจะสถาปนารัฐใหม่ขึ้นมารัฐที่ทุกคนเป็นเจ้าของอย่างเท่าเทียมกัน วัวควายยังมีประโยชน์ใช้ไถนาเนื้อรับประทานได้แต่คนยุให้เกิดความรุนแรงในบ้านเมืองมันไร้ประโยชน์จริงๆวัวควายเนี่ยดูแล้วเหนือกว่าหลายขุมนะครับก็เอาที่สบายใจครับเจ็บป่วยขึ้นมาบุคลากรทางการแพทย์เขาพร้อมรักษาดูแลทุกคนอย่างดีตามกำลังที่มีอยู่ตอนนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเตียงเต็มเพราะว่าระดับแกนนำเนี่ยมีเตียงให้แน่นอน ส่วนมวลชนก็ว่ากันไปตามดวงกันแล้วกันนะครับ ครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ทั่วโลกเนี่ยยังสาหัสและก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาแย่งวัคซีนกันอย่างดุเดือดเหมือนกับช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและจีนถูกโควิดสายพันธุ์เดลต้าบุกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ใช่ว่ายกตัวอย่างให้เกิดความกลัวนะแต่ว่าใครไปชุมนุมก็เชิญนะครับ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ หากเกิดโชคร้ายเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้รับการดูแลตามสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญแต่ถ้าหากตายไปก็จะเป็นการตายเพื่อประชาธิปไตย หรือไม่อันนี้ตอบยากต้องไปถามณัฐวุฒิเพราะว่าน่าจะเป็นคนให้คำตอบได้ดีที่สุดนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่อเมริกาและจีนกันครับศูนย์ควบคุมโรคแห่งสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี เนี่ยเปิดเผย ข้อมูลจากการศึกษาการระบาดในรัฐแมสซาชูเซตส์พบว่า สามในสี่ ของผู้ติดเชื้อเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว ซี ดี ซี เปิดเผยข้อมูลว่าจากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมพบว่ามีผู้ป่วยจำนวนทั้งหมด หกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากได้รับวัคซีนครบ ถ้วน สอง เข็มแล้วแต่มีอาการรุนแรงจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือเสียชีวิต เอกสารภายใน ซี ดี ซี ระบุถึงโควิดสายพันธุ์เดลต้าว่าปัจจุบันกำลังแพร่หลายไปทั่วโลก เป็นโรคติดต่อได้ง่ายๆพอๆกับอีสุกอีใส ติดต่อได้ง่ายกว่าไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่มากนะครับสามารถที่จะแพร่เชื้อได้แม้กระทั่งคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ตาม ที่สำคัญอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงกว่าสายพันธุ์เดิมของไวรัสโควิดก็ได้นะครับและผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนมีโอกาสมากกว่าผู้ที่รับวัคซีนถึง สิบ เท่าที่จะป่วยหนักหรือเสียชีวิต สถานะตอนนี้ก็คือยังควบคุมไม่อยู่ อเมริกันติดเชื้อเดลต้าเฉียดแสนคนต่อวันมา สองสาม วันติดแล้วนะครับสุดท้ายนำไปสู่การร้องขอให้ประชาชนเนี่ยกลับมาสวมหน้ากากอนามัยกันอีกครั้งหนึ่ง ไปดูที่จีนครับ สายพันธุ์เดลต้าสร้างความปั่นป่วนไป หลายเมืองทั้งปักกิ่งฉงชิงเฉิงตูอีปิน เหมียนยาง เสฉวนต้าเหลียนเหลียวหนิงช้างเต๋อมณฑลหูหนานเมืองหวยอันมณฑลเจียงซูอย่างนี้เป็นต้น สาธารณสุขของจีนเชื่อว่าการระบาดในครั้งนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าการระบาดในมณฑลกวางตุ้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวของจีนยอมรับว่าเป็นการแพร่กระจายของเชื้อที่ขยายวงกว้างที่สุดนับจากกรณีของเมืองอู่ฮั่นจีนใช้วิธีการตรวจแหลกลุยฉีดวัคซีนแต่ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าสถานการณ์โควิดของโลกเนี่ยอาจจะถึงจุดพลิกผันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้า ทำให้มวลมนุษยชาติได้เห็นแล้วว่าหากป้องกันไม่ดีพอคำว่าปลาชัยก็จะอยู่แค่เอื้อม ครับ ลุงตู่นั่งหัวโต๊ะถกกับทีมสบคสรุปสาระสำคัญขยายพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มนะครับจากเดิม สิบสาม จังหวัดเพิ่มเป็น สิบหก จังหวัด รวมเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครนายก นครราชสีมานราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีเพชรบูรณ์ยะลาระยองราชบุรี ลพบุรีสงขลาสิงห์บุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรีสุพรรณบุรีและอ่างทองอันนี้เรียงตามตัวอักษรนะครับ ขยายล็อกดาวน์อีกหนึ่งเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม อนุญาตร้านอาหารในห้าง community mall สามารถเปิดจำหน่ายได้เฉพาะบริการแบบ Delivery หรือซื้อกลับได้เท่านั้น นั่นคือมาตรการล่าสุดจะเอาโควิดสายพันธุ์เดลต้าอยู่หรือไม่ ยังตอบยาก ที่ตอบได้ตอนนี้ก็คือว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยถูกเดลต้าเล่นงานอย่างหนักและสามนิ้ว มีหัวหน้าม็อบชื่อณัฐวุฒิใสเกื้อ ก็ขอให้โชคดีปลอดภัยจากโควิดนะครับ